บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
รู้รู้ว่าสนใจสองเรื่องนี้ <coughs> ครับ วันนี้ได้มีเรื่อง เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับสองเรื่องสำหรับส่วนที่ผมดูแลรับผิดชอบ ก็คือเรื่องข้าวและเรื่องน้ำตาลนะครับ เรื่องข้าวที่ประชุมได้ เอ่อ เอ่อ เรื่องข้าวเนี่ยเป็นเรื่องที่คณะกรรมการนโยบายข้าวได้มีการประชุมกันแล้วก็ให้ส่วนที่เกี่ยวข้องหารือกันคือกระทรวงเกษตรกระทรวงการคลังโดยธกสนะครับและกระทรวงพาณิชย์ ได้คุยกันทั้งหมดแล้วสรุปและได้นำเสนอครม.วันนี้นะครับก็สรุปว่าเงินค่าช่วยจัดบริหารจัดการ ที่จะให้เกษตรกรเนี่ยนะครับ รายละ หนึ่งพัน บาท ไร่ละไร่ละไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับทั้งหมดจำนวนไม่เกินยี่สิบไร่ก็เกษตรกรต่อครัวเรือนก็ได้ ครั้งละไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับอันนี้ก็ที่ประชุมก็ได้ประชุมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้ดำเนินการนับตั้งแต่มติครม.ออกนะครับก็จะรอให้ธกส.เคลียร์รายละเอียด ประชุมบอร์ดเสนออีกครั้งหนึ่งเข้าใจว่ายังไม่อย่างเร็วอาจจะเป็นศุกร์หรือจันทร์นี้นะครับแต่ว่าภายในกรอบหนึ่งเดือนจะจัดการเกษตรกรก็จะได้รับเงินอันนี้ต่อเนื่องไปนะครับนี่เรื่องข้าวส่วนเรื่องน้ำตาลนะครับก็ได้รับฟังจากที่ประชุมซึ่งผมได้มีการประชุมกับ กรรมการ อ้อยและน้ำตาลนะครับแล้วคุยกับเกษตรกรกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์นะครับที่มี อธิบดีกรมการค้าภายในอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศและอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะครับก็ได้หารือกันร่วมนะครับประชุมไปสองครั้งก็ได้ข้อสรุปว่าเราจะดำเนินการในการที่จะพิจารณาอย่างเหมาะสมตามความเป็นจริงประเด็นแรกก็คือดูต้นทุนของ เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับแล้วก็เห็นว่าก็สมควรให้เกษตรกรชาวไร่อ้อยขึ้นสองบาทนะครับตามที่ต้นทุนมีอยู่ ส่วนกรณีของเรื่องอีกสองบาทที่ขอขึ้นเพื่อจะใช้ใน กองทุนเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้เรายังไม่ให้ขึ้นนะครับให้กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับและคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องไปหารือกันว่าเรื่องนี้มันไม่ควรจะให้เป็นผู้บริโภครับผิดชอบคนเดียวนะครับไปดูว่าเรื่องเกี่ยวพันกับใครยังไงแล้วจะมีช่องทางในการดำเนินการจัดการอย่างไรซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประเด็น ที่ยังไม่อนุมัตินะครับแล้วก็ขอให้ดำเนินการตามนี้นะครับ สองเรื่องก็มีแค่นี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือน้ำตาลเนี่ยเห็นบอกว่าบทมันขาดไป
ก็ก็ได้คุยแล้วในที่ประชุมที่เกี่ยวข้องทุกส่วนนะครับก็บอกว่ายืนยันตามนี้น้ำตาลจะไม่ขาด
ส่วนก่อนหน้านั้นที่ มีมีการถามกลุ่มกันอย่างเงี้ยจะ ต้องไปดำเนินการหรือว่าต้องไปตรวจสอบอะไรไหมคะว่าทำไมถึงจะต้องปรับปรุง
เอ่อก็คิดว่าเอาเรื่องเฉพาะหน้าซึ่งเกษตรกรกำลังเดือดร้อนนะครับแล้วก็จะได้คุมราคาน้ำตาลนะครับขึ้นสองบาทแล้วก็สามารถดำเนินการได้ในให้ส่วนที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการจัดการเอาเรื่องนี้แก้ไขให้ได้ก่อนแล้วก็เรื่องอื่นเนี่ยสำหรับอนาคตนี่อาจจะต้องมีการปรับอะไรต่างๆก็ก็ค่อยว่ากันนะครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความ ฉุกเฉินที่มีปัญหาอยู่แล้วก็เพื่อให้บรรเทาปัญหาที่ประชาชนกำลังรับผิดชอบอยู่
น้ำตาลนี่มีผลตั้งแต่มติครมถึงตอนนี้
ครับก็มติครม.วันนี้ ได้ได้กำหนดเรียบร้อยแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องก็ไปดำเนินการต่อนะครับก็คิดว่ามีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โอเคนะครับครับขอบพระคุณครับประเดี๋ยวตอนบ่ายครึ่งก็ทางโฆษกก็แถลงเหมือนเดิมนะครับ ไม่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 เกี่ยวกับสองเรื่องนี้นะครับโอเค ครับผมขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ไปต่างประเทศหลายวันฝากอะไรไว้เป็นพิเศษไหมคะ
ฝากให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนในเรื่องที่ค้างค้างทั้งหมดให้เกิดขึ้น เอ่อตะกี้ก็มีหลายเรื่องเดี๋ยวให้ให้ทางโฆษกแถลง นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ